สวัสดีครับสงครามในพม่าตอนนี้รัฐบาลทหารพม่าระส่ำระสายเตรียมป้องกันเมืองหลวงแบบจ้าละหวั่นนะครับเพราะว่าการสู้รบในรัฐกยาเนี่ยพม่าเพียงพามให้กับกองกำลังในรัฐกยาหรือว่ากะเหรี่ยงแดงซึ่งผนึกกำลังกับ พี ดี เอฟ รวมถึงมีกองกำลังของกะเหรี่ยงของนายพลเนอดาเมียโจมตีสมทบด้วยนะครับพม่ากลัวกลุ่มนี้บุกเมืองหลวงนี้มากกว่าแม้ว่าทางรัฐฉานทางตอนเหนือพม่าจะพลาดท่าให้กับตาอางโกกั้งแล้วก็อารากันแต่ว่าการที่สามกลุ่มนี้จะมาบุกเมืองหลวงมันยากมากนะครับเพราะว่าระยะทางนี้ห่างไกลส่วนรัฐกยาอยู่ใกล้เนปิดอร์เมืองหลวงของพม่ามากกว่านะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับรัฐกะเหรี่ยงมีกำลังก็คือ เค เอ็น ยู มีอยู่เจ็ดกองพลด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกกองพลเนี่ยจะรบกับพม่ามีบางกองพลเท่านั้นกลุ่มที่สู้ก็สู้ไปกลุ่มที่ไม่สู้ก็อยู่เฉยๆนะครับแล้วรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยก็ยังมีกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ ที่อยู่ฝ่ายพม่าบางกลุ่มของกะเหรี่ยงพุทธเนี่ยมาเป็น บี จี เอฟ หรือว่าเป็นกาดของทหารพม่าตามแนวชายแดนไทยสรุปก็คือกะเหรี่ยงที่สู้กับพม่าเนี่ยจะเป็นกะเหรี่ยงบางส่วนนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนกะเหรี่ยงที่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตากอันนี้ไม่สู้กับพม่าสิ่งที่หลายคนสนใจคือกะเหรี่ยงจะไปยึดเมืองหลวงของพม่านี่หรือไม่แอดมินประเมินว่ายากนะครับเพราะว่ากลุ่มอื่นที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่มาร่วมด้วยพม่าตั้งรับได้ง่ายในอดีตนะครับกะเหรี่ยงเคยบุกยึดกรุงย่างกุ้งนี่มาแล้วซึ่งตอนนั้นย่างกุ้งเนี่ยเป็นเมืองหลวงของพม่าแต่ว่ากะเหรี่ยงไม่สามารถต้านได้ถูกตีกลับพ่ายแพ้เพราะว่ากำลังน้อยกว่านะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันไม่ว่ากะเหรี่ยงเนี่ยจะสามารถยึดค่ายยึดพื้นที่ของพม่าได้แต่ว่าเป็นค่ายเล็กๆแอดมินคิดว่ากะเหรี่ยงรัฐกยาเนี่ยจะยึดพื้นที่ในรัฐกยานี้เท่านั้นเพราะว่ากรุงเนปีดอเนี่ยมีกำลังพม่าเยอะแล้วก็เป็นชัยภูมิที่ดีมากยากในการเข้าตีนะครับคิดว่ากะเหรี่ยงยังไม่เสี่ยงในตอนนี้ เป็นเพราะว่าไม่มีกำลังกลุ่มอื่นนี้มาช่วยกำลังที่อยู่ใกล้ๆของรัฐกะเหรี่ยงก็คือรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกแล้วก็ปะโอรวมถึงรัฐฉานเหนือด้วยนะครับซึ่งไม่มีใครอยากสู้กับพม่าแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่าถ้ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยรวมกันสู้ทุกกลุ่มก็มีโอกาสชนะพม่าได้แต่ว่าชาติพันธุ์ไม่สามารถรวมตัวกันได้นะครับบางกลุ่มไม่สู้บางกลุ่มก็รบแต่ในพื้นที่นี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นการบุกโค่นทหารพม่าถึงกรุงเนปิดอร์ยากมากที่จะเกิดขึ้นหากว่ากะเหรี่ยงบุกนะครับแต่ว่าไม่มีใครมาช่วยเนี่ยกะเหรี่ยงก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทหารพม่ายังมีอาวุธหนักอีกเยอะเราต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้นะครับ มีบางคนวิเคราะห์ไปถึงการล่มสลายของพม่าหรือว่าล่มสลายของรัฐบาลทหารพม่าแอดมินยังมองว่ายากอยู่เพราะว่าเอาจริงแล้วนะครับจีนซึ่งเป็นพันธมิตรเนี่ยก็ไม่อยากให้รัฐบาลทหารพม่าล่มไปเพราะว่ามันจะดูแลยากควบคุมยากส่งผลถึงท่อก๊าซของจีนนะครับจีนคงช่วยรัฐบาลทหารพม่านี่อยู่แล้วแม้ว่าจะมีข่าวว่าจีนช่วยโกกั้งในการยึดพื้นที่แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเล็กๆติดกับชายแดนจีนนี้เท่านั้นจีนไม่คิดล้มรัฐบาลทหารพม่านี่อยู่แล้วนะครับ ถามว่ารัฐบาลทหารพม่าจะล่มเพราะเหตุใดอาจจะเกิดจากเศรษฐกิจภายในจนทหารพม่านี่ท้อต้องหันมาคุยกับพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีเพราะยังไงก็เป็นพม่าเหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าคุยกันได้มันก็จบปล่อยให้ชาติพันธุ์เนี่ยเรียกร้องต่อไปเรื่องพม่ามันปวดหัวกว่า israel กับปาเลสไตน์เยอะซับซ้อนกว่าเป็นสิบเท่าแต่ว่าแอดมินเนี่ยก็หวังให้ทหารพม่าล่มสลายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นบทเรียนให้แก่พวกเผด็จการให้มันได้ยั้งคิดกันบ้าง